ไหนใครเคยกินเมนูนี้บ้างครับ ผมยำทาโร่เส้นกรอบนะครับสูตรนี้พี่บิ๊กบอกเลยนะครับว่าทำง่ายแล้วก็กรอบอร่อยมากเลยครับผมทำยังไงไปดูกันได้เลยนำทาโร่มานะครับพี่บิ๊กจะบอกว่ามีหลากหลายรสชาติมากๆเลยครับผมใครจะนำไปเป็นขนมปาร์ตี้ช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับก็ได้เช่นกันครับสายลดน้ำหนักไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่าทาโร่เนี่ยแคลน้อยนะครับไม่มีไขมันทำจากเนื้อปลาเน้นๆมีโปรตีนได้ประโยชน์อีกด้วยครับผมวันนี้พี่บิ๊กจะใช้รสซุปเปอร์แซ่บนะครับในการมาทำยำครับตัดแบ่งครึ่งก่อนนะครับเพื่อให้สะดวกในการกินนะครับผมจากนั้นก็นำเข้าอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สอง นาทีครับผมก็จะได้เส้นทาโร่กรอบๆหอมๆแบบนี้เลยนะครับพักไปก่อนครับต่อมาเรามาทำน้ำยำกันครับใส่น้ำตาลโตนดลงไป หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะครับผมน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาอย่างละสามช้อนโต๊ะนะครับผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยใส่หมูสับลงไปนะครับตามด้วยกุ้งครับผมหอมแดงพริกสดนะครับแล้วก็ใบขึ้นช่ายได้เลยครับจากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยก็จะได้น้ำยำของเราแล้วนะครับผมจากนั้นก็นำมาราดใส่เส้นทาโร่กรอบที่เราทำไว้ครับพี่บิ๊กจะบอกว่าเส้นทาโร่นะครับกรอบอร่อยหอมมากๆเลยครับทุกคนเข้ากับน้ำยำมากๆเลยครับใครจะซื้อเป็นของฝากนะครับยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้มครับแถมมีโปรสะสม point หลังซองด้วยนะครับเพื่อนำไปแลกรางวัลได้อีกด้วยนะครับตอนนี้มีวางขายแล้วใน TikTok นะครับไปจัดมาได้เลย